เบื้องต้นให้ลูกค้าสังเกตที่หน้าจอคีย์แพด ถ้ามีสัญลักษณ์ติ๊กถูก แปลว่าระบบกันขโมยยังไม่ถูกเปิด ถ้าลูกค้าต้องการเปิดระบบให้ลูกค้าเปิดฝาที่หน้าจอคีย์แพด โหมดที่ใช้หลักๆก็จะมีอยู่สองโหมด คือโหมด Stay และโหมด Away โหมด Stay คือโหมดคนอยู่ในบ้าน ตัว motion จะไม่ทำงาน เราสามารถเดินขึ้นเดินลงบันไดได้ตามปกติ แต่ถ้ามีการเปิดประตูหรือหน้าต่าง ที่ตัวไซเรนก็จะ alarm ทันที ส่วนโหมด Away คือโหมดคนอยู่นอกบ้าน
Motion และ Magnetic จะทำงานเต็มระบบ เมื่อมีคนเดินผ่าน Motion หรือเปิดประตูหน้าต่าง ก็จะ alarm ที่ไซเรนทันที
ถ้าต้องการปิดระบบให้ลูกค้ากดรหัสสี่หลักตามที่ลูกค้าได้ตั้งไว้ และหน้าจอคีย์แพดจะกลับมาติ๊กถูก ส่วนการเปิดระบบที่รีโมท ปุ่มคนอยู่ในกรอบ จะเป็นโหมด Stay หรือคนอยู่ในบ้าน ปุ่มคนอยู่นอกกรอบ จะเป็นโหมด Away หรือคนอยู่นอกบ้าน ปุ่มรูปปลดล็อกคือการปิดระบบ ส่วนรูปกิ่งสีแดงคือปุ่มฉุกเฉิน
ทุกปุ่มที่ใช้ในการเปิดระบบ กดค้างไว้ ห้า วินาที และปุ่มฉุกเฉิน กดค้างไว้ สิบ วินาที